ความอิจฉาริษยามันเป็นเหมือนไฟนรกที่คอยแผดเผาใจผู้ที่อิจฉาริษยาอยู่ตลอดเวลายิ่งเวลาที่เห็นคนอื่นเข้าได้ดีแทนที่จะพลอยยินดีปรีดาแต่กลับขับปกขับใจจนอกแทบจะแตกตายความอิจฉาริษยาในใจของมนุษย์นี่มันก็เป็นเหมือนไฟนรกบนดินดีๆนี่เอง มันจะคอยแผดเผาใจอยู่ตลอดเวลาความอิจฉาริษยาไม่เคยทำให้ชีวิตของใครดีขึ้นสุดท้ายแล้วก็ต้องแพ้ภัยต่อคุณงามความดีทุกรายไปท่านว่ากฎแห่งกรรมเที่ยงแท้เสมอจะชิงดีชิงเด่นกันไปทำไมก็ในเมื่อสุดท้ายก็ต้องตายเหมือนเหมือนกันคนเรา ต่อให้ร่ำรวยยิ่งใหญ่สักแค่ไหนยังไงมันก็เล็กกโรงสุขอยู่ดีขออวยพร